สัปดาห์หน้านนกต้องเปิดได้ Signa แน่นอนนะพร้อมกับเทศกาลฮาโลวีนนะ
ต่อไปจะเป็นกล่อง baro นะฮะ เรามาตัดสินกันดีกว่า สัปดาห์ที่แล้วลุงแมวบอกว่าสัปดาห์นี้ผมได้แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราไปตัดคลิปไว้ด้านหน้าแล้วกันนะฮะ เราจะมาดูกันว่าลุงแมวศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนกันนะฮะ มา สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่กับผม NilNeko ในเกม Warframe ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะผม ส่วนใครที่กดไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ มันเป็นกำลังใจชั้นดีให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า ต่อไปจะเป็น barokiteer นะฮะ ในวันที่ 31 ตุลา 2568 นะ จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์นี้ก่อน เคลียร์ inbox ก่อน มันจะได้ไม่ต้องโผล่มาอีกเนาะ ปิด dialog เรียบร้อย ไปดูกัน โคล่าอะไรเนี่ย แดงมาเชียร์ ไหนดูซิ เกราะขา โอ้ อันนี้สวยอยู่นะเนี่ย แต่ว่าดาบโล่เราจะได้ใช้ไหมนะ Silver and Aegis เหรอ ก็คือเป็น Silver and Aegis เลยเหรอ โอเค อ่ะ ของเก่านะฮะ จากสัปดาห์แรกยังอยู่นะ ยังอยู่เป็นไอ้สองอันนี้ อ้าว แล้วไอ้นั่นหายไปไหน Ephemera หายไปแล้ว แล้วก็ไอ้อ๋อ อันนี้อยู่ อ๋อ Ephemera อยู่นี่ โอเค ขอโทษ ของเก่าจากสัปดาห์แรกก็คือ2ชิ้นนี้ แล้วก็สัปดาห์ที่2ป่ะ ที่เป็นไอ้ Ephemera กับหนังสือ สัปดาห์นี้เป็น เกราะขานะฮะ เกราะขาก็คือจะครบเซตพอดีเนาะ แล้วก็จะมี ดาบกับโล่เป็น Silver Aegis นะฮะ แต่อาวุธมันค่อนข้างจะไม่ได้ใช้อะแต่มันสวยดีนะ ก็เอาไปแต่งแฟชั่นก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน mod กันก่อน mod เป็น Weapon Recoil Rifle อันนี้เหมือนจะมาไม่นาน แล้วก็ดีแล้วเหรอ รีเร็วจัง ดีดีดี เฮ้ย อ๋อ Reload Speed โอเค ตกใจหมด เป็น Rifle อีกแล้วเหรอ Rifle Reload Speed อันนี้เป็น crit damage ของ Pistol คราวที่แล้วเป็น crit chance หรือเปล่านะ คุ้นๆ น่าจะใช่ Vortex Strike ถ้าไม่มีแนะนำให้แลก ไฟฟ้ามันน่าจะ drop กับพวก baro เนาะ อ่ะ ไปต่อ อันนี้เกราะ ดูไปแล้วเนาะ ก็ใครสะดวกใช้อันไหนก็เป็นไปได้แลกไปดีกว่า เพราะ baro แดงผมไม่รู้ว่าเขาจะรีกลับมาเมื่อไหร่เนาะ อันนี้ Prisma ที่เป็นหาง เป็นหางของ Sentinel อันต่อไปเป็นผ้าคลุมแซนดาน่าของ baro นี่ก็มาบ่อยอยู่ ของตกแต่งนะฮะ อันต่อมาเป็นมงกุฎ barokiteer มงกุฎคีเทีย แอสมอสเหรอ อยู่ตรงข้างในหน้ากากนะ ใส่หน้ากากบังนิดนึงนะฮะ อันนี้เป็นEphemera ดอกบัว ตามสี Energy นะ อันต่อมาเป็น Signa เอ้ย sigil sigil รูปวัว มีดอกไม้ด้วย อันต่อมาเป็น Dual Sword อันนี้ใส่ได้หลายเล่มอยู่นะ แต่ว่าถ้าสมมติเป็นขึ้น Incarnon นะมันก็จะกลับเป็นรูปลักษณ์ของ Incarnon ปกตินะ แล้วก็ปกติก็จะเป็นแบบนี้ ก็สวยดี ต่อมาเป็นephemera ของ baro ก็เวลาเดินมันก็จะมีแบบแสงหน่อยๆเนาะอันนี้ผมใช้บ่อยอยู่ สวยดี ต่อมาเป็น ยังไม่หมดเทศกาลฮาโลวีนนะฮะไอ้แก๊ง Day of the Dead ก็ยังอยู่ก็จะเป็น skin แมว เป็นเกราะแมวแล้วกันเนาะ แล้วก็ skin Dark Sword มาทุกรอบเลย แล้วก็จะเป็น skin Dead เหรอ Dead Day of the Dead อันนี้ ephemera มาทุกรอบของ baro เหมือนกัน ก็จะเป็น ephemera แบบใบสน ไปต่อที่อาวุธ อาวุธเป็น Prisma Duel ไอแหละเคียวาสเหรอ ไออีโต้คู่ อันนี้ไม่ได้ดีนัก แต่ว่าเอามาเก็บ MR ได้ อันต่อมาเป็น Machete Raid เป็นไปได้แลกไว้ เก็บ MR เหมือนกัน แล้วก็จะเป็น Glaxion Vandal อันนี้ก็เก็บ MR นะฮะ เรามี Tenet Glaxion แล้ว เพราะฉะนั้นไปเล่นอันนู้นน่าจะดีกว่านะ เก็บ MR นะ อ่ะ ไปต่อกันที่อันนี้ โอ้ กิเนีย พามกรีเนียมันโผล่มาตอน TennoCon TennoCon 2025 ก็คือเป็นเขาเรียกนะ ก่อนที่เราจะขึ้นไอ ชื่ออะไรวะ เถาปะเถาที่เขามา present อ่ะ แล้วก็แจกไอตัวนี้มา เราต้องไปเก็บเอาเองนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเอามาขายอีกรอบเนาะ อันนี้ skin Prisma ของยานกระเบน ต่อมาเป็น skin Prisma ของยานแมนติส skin Prisma สองอันอ่ะเป็นเขาเรียกนะ สวยนะ แต่เวลาแต่งสีอ่ะเงา สะท้อนของสีฟ้ามันยังอยู่ อันนี้ค่อนข้างแย่ แต่ถ้าใครรับได้ก็แลกไปเนาะEos Prime เป็นเกราะทั้งตัวเลย สีเปลี่ยนตาม Energy นะฮะ อันต่อมาเป็นพรม เอาไว้ตกแต่ง อันต่อมาเป็นเพกการ์ด น่าจะเป็นปลาในเดมอส อันต่อมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ของตกแต่งแหละ ผมไม่แน่ใจจากอีเวนต์ไหนว่ะ แล้วก็กระหล่ำ A4 M5 A4 M5 จะเป็น Arc Magnus Forma Blueprint Magnus Prime น่าจะมี Magnus กับ Magnus ไอ Arc Magnus นะฮะ เป็น Magnus ปกติกับ Magnus คู่ที่เป็น Prime เนาะ ก็แลกจากตรงนี้ แล้วก็เอาไป craft ได้ ต่อมาเป็น Login Music น่าจะเป็นช่วงที่เรียวแจ็คมานะ แล้วก็ Login Music เหมือนกัน แต่เป็นของ Angel of Saliman อันต่อมาเป็นกิฟต์ กิฟต์ฮาโลวีนเนาะ มาทุกรอบเลยรอบนี้ช่วงนี้ อันสุดท้ายเป็น quest อินาลอสนะฮะ ใครไม่ได้ทำอินาลอสปกตินะ สามารถมาแลกตรงนี้ไปทำอินาลอสปกติกันได้นะฮะ แล้วก็เหมือนเดิม ถ้ามีอินาลอส Prime ก็สามารถ มาได้ มันจะมี quest ใหม่เพิ่มมาอีก ก็จะเป็น quest กัน baro นะ สรุปของที่ต้องแลกเป็นไอชุดเกราะ baro นะฮะ ทุกชิ้น ไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ แล้วก็ skin หนังสือกริมัว skin Silver and Aegis แล้วก็ephemera ของ baro ที่มันเป็น สีแดง ไอ้พวกเนี้ยไม่รู้จะกลับมาอีกเมื่อไหร่นะฮะเป็นไปได้แลกเก็บไว้ก่อนก็ดี แล้วก็ mod Prime เป็นไปได้แลกให้หมดจะได้ใช้เมื่อไหร่ไม่รู้แต่ไอ้พวกเนี้ยผมได้ใช้หมดนะพวก Weapon Recoil Reload Speed แล้วก็ Crit Damage อันเนี้ยได้ใช้งานอยู่แล้ว mod ไฟฟ้าเป็นไปได้แลกเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมีอาวุธ3ชิ้นก็เอาไปเก็บ MR แต่ของพวกนี้จำเป็นเนาะส่วนของที่เหลือที่มันเป็นพวกของตกแต่งอันนี้แล้วแต่จิตศรัทธาเลยใครมีเท่าไหร่ก็แลกเท่านั้นเนาะ ต่อไปจะเป็นกล่อง baro นะฮะเรามาตัดสินกันดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วลุงแมวบอกว่าสัปดาห์นี้ผมได้แน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราไปตัดคลิปไว้ด้านหน้าแล้วกันนะฮะเราจะมาดูกันว่าลุงแมวศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนกันนะฮะ
เดี๋ยวนะนินนี่มัน baro chance ในการได้ Signa มันน่าจะเกินครึ่งเลยนะ <laughs> ตอนนี้ลุงว่ามันน่าจะประมาณ 40-50% แล้วนะนินยังไม่ได้เหรอลุงว่าอาจจะสัปดาห์หน้าลุงว่าสัปดาห์หน้าลุงการันตีให้เลยสัปดาห์หน้านนกต้องเปิดได้ Signa แน่นอนนะพร้อมกับเทศกาลฮาโลวีนนะนี่คือการ buff bless จากลุงแมวนะส่งถึงนนกล่วงหน้าพยากรณ์ล่วงหน้า1สัปดาห์ว่ารอบหน้า baro ฮาโลวีนเนี่ยนนกจะเปิดได้ของ1ชิ้นบวกกับอีก1ชิ้นก็คือ Signa <laughs> ไม่ใช่1ชิ้นที่ออกมาชิ้นเดียว1ชิ้นที่มันเป็นของประจำอยู่แล้วกับอีก1ชิ้นที่เป็น Signa เชื่อลุงนะถ้าเกิดว่า มันมาจริงเอาตรงนี้ลุงไปตัดใช้ได้เลยแต่ถ้าเกิดมันไม่มาก็ ข้ามๆมันไปแล้วกันไม่ต้องตัดไปใช้นะ
มา ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลย Orokin Reactor Blueprint นะฮะเรียบร้อย ไปกลับกันดีกว่า ไม่อยู่แล้วไอ้เฮีย baro ไม่เคยใจดีเฮียอะไรกับกูเลย ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะใครที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะครับผมหรือเป็นการเข้าไปช่วยกันเล่นให้ของในเกมหรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ ไปและเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ Have a nice day นะทุกคน บาย
นี่คือการ buff bless จากลุงแมวนะ